เรับข้าสู่รายการพามาแกนะคะตอนนี้ EP ที่1 2 3 0 EP ที่4แล้ววันนี้เราอยูทะะอ่ที่ยูเนี่ยนมอลนะคะช็อปปี้ีจะพาใครมาแกะเราจะแกงเรื่องอะไรก็ติดตามชมกันได้เลยนะคะตอนนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วนะน้องบิ๊กนะคะก <c oughs> ำลังกินขนมจีนคนเมืองอยู่นะคะเ <c oughs> มืองไทยกรุงเทพวันนี้ยังไม่ได้กินข้าวใช่ไหมคะยังข้าวขาวื่นสายวันนี้รูรูหรือเปล่าจะโดนแกงเรื่องอะไร เขาบอกมาว่าไม่ให้เรามาสแตนด์เลดเพื่อนคนหนึง่งใ,ในทีมวานทีไทยเลยแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะพามาแกงในระดับไหนเอ้ย <c oughs> มนเหมือนคนแก่เลยเว้นวักเลยสวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่แข่งแบบเชิญของเราแล้วนะคะชื่อว่านอ้อมบกนะคะแนะนำตัวหน่นอยค่ะน้องบี <c oughs> สวัสดีค่ะ <c oughs> คือบกนะคะ่ะบีนอียเธ็ดหา้าห้าห้าห้ามังมขงเขาเข้าใจใช่ไหมค่ะ เข้าใจ55คือสายของเอายิวะเพชรเองใช่ค่ะไม่ใช่รุ่นรุ่น55คือเป็นรุ่นรุ่นที่ได้ทำละคร Tuesday at e v e r w r e ซึ่งน้องบิ๊เคยทำเป็นแบบว่าผู้ช่วยคอสตูมือช่วงที่ทำละคร Tuesday at e v e r e r e ที่มลลี่เป็นสไตลิสต์เรื่องนั้นุคนสงสัยว่าอีมเวลี่มีงานมีการทำด้วยหรอสไตลิสต์ค่ะก็แบบว่าน้องก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนที่ เียสละชีวิตให้กับคอสตูมละครพอสมควรเลยก็เรียกว่าเกือบได้นอนที่สยามพิเลยทีเดียวนะคะลองเล่าประสบการณ์ที่ไปทําละครมีโมเมนต์อะไรที่ประทับใจบ้างตอนที่เราต้องมาอยู่ข้างล่างตรงเวทีมันจะมีเพื่อคนที่อยู่ปีกซายทีขวาเวทีที่คอยเปลี่ยนชุดแล้วก็มีข้างล่างซึ่นช่วงนั้นตอนที่เราไปอยู่ห้องข้างล่างคอยรับรวอลอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ท่าอะไรเราราประทับใจมากคืออานัน้์นะคือตำแหน่งที่แบบว่าถ้าถ้าในหลังเวทีมันมีปัญหา คนที่อยู่ในห้องน่ะก็ต้องช่วยแบบคิดแก้ปัญหาให้เร็วที่สุดแต่ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นมันก็เลยไม่ได้ทําอะไรเลยแสดงว่าคนวางแผนมันดีเออหลาบไปทรับใจมากแล้วโมเมนต์ที่เฮี้ยนที่สุดละครจำละครนนี่จะมีช่วงที่สอบอ่ะเอาชุดที่เขาติดเออและชุดเล็กมากแล้วเราเอาพนน้าตัดเป็นทีมแดนมาเออและชุดเล็กมากก็แบบแล้วก็ออกไปเต้นแบบนั้นแบบหลัดๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนแบบมาบอกว่าเฮ้ยช่วยพี่กีตาร์อะไรเงี้ยชุอที่จริงๆเออรู้สึกยังไง เอ้ยเราไม่รู้สึกผิดเลยตรนนี้มันแบบซีดีก็คือซ้อมมันเอามันซ้อมอะไรกูนัดซีแล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งอาจจะไม่ได้เที่ยวแต่ว่าเป็นประสบการณ์ที่สนุกสนานสนุกสนานอยมางวันนั้นใครไม่ว่าเนี่ยเขาติฝากเราให้เอาชุดเอาชุดอีฟลินนางเอกของเรื่องนะคะชุดเดรสสีขาวที่แบบปักขันเยอะๆไม่ได้คือร้านแบบว่าอยู่ไกลม้านรวมถึงลึกลับมากเออรวมถึงดัไม่ออดด้วยว่าเป็นร้านเด็กตัดถักร้อยให้เราอะไรเงี้ยก็เป็นแกงเลย เราไปเอาก็คือต้องผ่านร้านผ่านดินซึ่งพอไปถึงร้านก็ไม่คือร้านแต่คือร้านขายของชำแบบที่อยู่ริมคลองอะไรเงี้ยคือแบบเอ้ยทีด่อดอกตรงนั้นอ่ะมันไม่มีที่ใดเลยมันมีอยู่แค่ร้านเดียวเดี๋ยวไปถามเขาเขาบอกว่าเฮ้ยใช่หรออะไรเงี้ยหมายถึงว่ามันไม่ควรจะเป็นร้านที่ปักหมุกแบบแพงๆเนาะราวนี้มีร้านหรอว่าเย็บป,ปักเสื้อผ้าไหมซึ่งคนในร้านก็งงว่เาเฮ้ยมีไหมอะไรเงี้ยจนกระทั่งสักคนใน ในที่นั้นรีพอหรือรีไม่หรือใดๆได้ไดว่าแบบออลูกสาวก็เลยแบบว่าเย,ย็บปักชุดสีขา,ขาวๆอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบเรื่องไปเห็นว่าเขาแขวนอยู่ก็เลยแบบอ๋อร้านนี้แหลอ่อะไรเงี้ยสัมผัเลิศมากนะแต่ว่าบนเวทีอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเราต้องมาดูใกล้ๆตอนแบบถ่ายรูปหลังแบบเคอร์เทนคออะไรเงี้ยนะก็เดี๋ยวเราจะขึ้นชุดให้ดูว่ามันแบบผสมว่าความลำบากของบิ๊กแค่ไหนนะฮะที่ดอกหนักมากด้วยแต่เลยแต่คนเดียวเหรอเออไม่นคนเดียว เรามาเข้าเรื่องวันนี้มีภารกิจให้บิีททำเรียกว่าแกงแเราจะทำแกงเอยให้บิทอะสไตล์ให้เพื่อนของบคนนึงแต่ยังไม่บอกเนอาเป็นใครอยอ้ยยังไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้มันนี้เร้จะถ่ายรูปขาและจะเป็นรูปแบบวาเลนไทน์วาเลนไทน์อบแฟชั่นแฟชั่นนิดนึงบีทก็แช่หาส่วนประกอบของเสื้อผ้าเนี่ยที่อยู่ในนู่นเลยแหละ ต่ที่พิเศษกว่านั้นก็คือตัวง,งบของเราอ่ะขึ้นอยู่ว่าบิก๊กตอบคำถามได้มากน้อยแค่ไหนพร้อมหรือยังพร้อมกับคำถามแรกมัตอบค่ะยังโอเคตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงที่จะไปเล่นเกมกันแล้วนะเออครบควนกตริกาอย่างนึงน,นะคะก็คือเราจะมีคำถามทั้งหมด1ิบคำถามหนึ่งคำถามมีมูลค่าหนึ่งอยบาทถ้าน้องบิ๊กตอบได้นะก็ได้ไปหนึ่งบาทตอบไม่ได้ก็ต้องการาตัวช่วยเรามีตัวช่วยหนึ่งตัวช่วยก,ก็คือสามารถโทรเอเพื่อนที่ คิดว่ารู้เรื่องนี้นะคะทันทีที่เขารับโทรศัพท์นะคะเราจะนับ15วินาทีถ้าสมมติเราไม่ได้ข้อมูลจากเขาเราก็จะหมดฉันก็ช่วยนะคำถามแรกเริ่มนะฮะเริ่มเลยเริ่มเลยใครเป็นประธานละคร Tuesday at f n ่ไม่ใช่พี่ใครไม่รู้ว่ะฉันัวช่วยได้ไหมได้คาถมแรกก็จะตุ้มแล้วอีกขอรู้ก่อนในโทรศัพท์มีเบอร์ใครบ้าง ฮัลโหลพี่เพจประธานละครเอฟแอมหนึ่งเก้ามกูอกแลเ้ยหมดเวลาค่ะเฮ้ยนี่แหละค่ะที่ชมกูค่ะขอตอบเป็นคำตอบสุดท้ายค่ะเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะไม่รู้ได้ยังไงวะพี่เพจงงนะเอ้ยงงแล้วต่อไปจงบอกรายละเอียดของชุดของอีฟลินทั้งหมด ที่มีชุดเรซี่ขาวชุดรีวิวหนึ่งชุดชุดตอนไ e e. อ้เ้ยเฮ้ยพูดได้ั้ยคะได้ขอต่อไปเท่านี้ก่อนค่ะแต่รู้ว่าเหมือนมีมากขนาดนั้นรนะับไม่ได้มี่สองชุดเป็นคำตอบที่คำตอบดท้ายนะคะถูกต้องค่ะจริงอ่ะ มีแค่สอชุดนะคะตอนนี้จะมี3ชุดนะคะตองเงินไม่พอข้อสอต่อไปยากยากมากทีมแดนคนไหนถือลูก่ตอนนั้นยังจำทีมแดนได้ครบเลยพี่ครัพี่ครมเวลาแลวครเท่าหารนี้ค่ัจะได้ไป20บาทนะคะ <c oughs> ซื้อสักมากี่บาทดูดูรูปลายนี่ดูรูปลายนัยนโกรกนี่เนาะขอโทษพี่พีได้นะคะขอโทษด้วยรรณานมาแล้วค่ะคุยากไปไหมอ่ะเพลงสุดท้ายที่กิฟลินร้องท่อนแรกของท่อนแรกเพลงสุดท้ายที่กิฟลินร้องท่อนแรก ชอบแต่ชอคอนนี้มากเธอฉันเธอชพี่เมลลี่เลี้ยงอะไรเคฟสีห้ว<ฮ>ยซิกะจอกม่วเมื่อกี้เนะี่ยสส่ A หรือใสบ B ที่รถไฟอยู่ไอ้เฮียเรีนยนเดลพาร์ติยดพีเอนะผิด่บังมากก่่าในตัวเองดีค่ะใส่ดีเป็นคำตอบนี่ ควรไปดูย้อนนะคะในยูทูบราคะแล้วความนิเทศก็คือแอบลุกนั่งแบบยังไงใส่ดีเซอร์นเอาไว้แล้วอะไรเงี้ยเอ้ยวาเลนไท้ายในถึงสีแดงเนาะนอกจากธีมที่เราควรคิดเนี่ยเราก็ควรคิดว่าในวันวาเลนไท้ายควรจะทําอะไรปกติวันวันท้ายควรจะต้องแบบเย็ดกันไหมอะไรเงี้ยแบบว่าชุดนอนอะอะไรแบบไม่เยอะไม่มากอะไรเงี้ยพร้อมทอดก็แล้วแต่เต้องไปถ่ายแบบด้วยนะทำได้ พรอนเป็นกำลังใจให้น้องบิ๊กด้วยนะคะพร๋ยวางปีแค่ต้องการเวลาจนะทำมือสองก่อนไมู่้วภาพไนหัวนนองเขาเป็นยังไงนะไม่มีเลยค่ะวิชนัทนั่งได้นั่งได้ทำได้่เาตอนนี้เหลือเวลา40นาทีแล้วนะคะเดินไปไหน่ ยังไม่ได้ชุดเลยไปด้วยกันน้าอย่าลืมนะคะน้องบีการเป็นสไตลิสต์เราจะมีแค่เสื้อผ้าอย่างเดียวไม่ได้นะคะมันต้องมีอันเสริมด้วยค่ะสู้นะคะเป็นกรางใจให้นะคะทำได้ตรงซีอาร์นะคะซิงเกิลอินฟอนอลนะคะร้าเชนที่เลือกแล้วเดินมาชั่วโมงกว่าตสบายเราจะมาหาอันเสริมนะคะนั่งแบบใส่ที่หูได้ไหมถ้าใส่ไม่ได้เดี๋ยวจ่อทำได้เหลือเวลาอีก10นาทีค่ะจริงเหรอทำได้ก็ไม่ต้องหามาแล้วค่ะ ได้มาแล้วไหนสรุปได้อะไรมาบ้างวันนี้นะคะที่เราได้มาคือมือถือถักผ้าถักะคะ้าต้องมือบงังนะ่ักทามือมาทำไมทำไมถักโอเคตอนนี้เกาลังรอนางแบบอยู่นะคะอุยสวยมากไหนไหนเสื้ออะไรเสื้ออะไร ส้มซินนะคะส้มซิน55คืดูวยน่าพร้อมแล้วยังที่จะโดนแกงโดยบิ๊กดูอยู่แหละจะต้องมองใหญ่จะต้องแบบแว่าถังจังหวัดเดี๋ยวเราจะให้ส้มซีนไปเปลี่ยนชุดท,ที่บิ๊กเตรียมมาให้นะคะตื่นเต้นแล้วเนาะโอเคค่ะตอนนี้ก็น้องส้มซีนก็เปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ท en like <st> like ี่การผูกโบของน้องบิ๊กนะคะเหี้ยมากมึองอยู่ออตูมจริงป้าเดินมาให้ร้านจาของที่ร้านร้านอเนี้ยผูกพี่ท่ผูกให้นว่าถ้าผูกไม่เหมือนที่แบบคือเหมือนแบบชุดขอยหญิงสาวตัวเล็กแต่เอามาให้หญิงสาวตัวเปรดใช่ผูกพนเรายังไม่ได้ถ่ายเลยนะคะเพราะว่าผูกโบไม่ได้ค่ะต้องให้น้องแบบทำเองใช่ค่ะน้งแบบเรามานพอสามารถนะคะ พอสามารถเด็กแบบพอซองก็บอกแล้วควาสามารถของย่วากษตรใช่นี่ไงไหนอยู่ทดเขาลุกหน่อยนี่ราคาลุกในราคากี่บาทนะสี่ร้อยบาทเออไม่รวมลอง้านะคะทุกคนก็ถ้าคิดว่าสวยหรือไม่สวยก็ลองคอมเมนต์มาได้นะใช่ค่ะคอมเมนต์ได้ก็ได้ค่ะไม่ว่าการเดี๋ยวกรจะพาน้องซ่อจีนไปถ่ายรูปการดูสิว่าจะรอดไหมแต่ว่าใหญ่มากเลย ใช่แกงโหแกงเลียงเออเออแกงไตปลาค่ะเออแกงเขียวหวานหนึ่งแกงส้มหนึ่งต้มยำหนึ่งปลาช่อนหนึ่งหมูค่ะโอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในซีเรียสชูตติ้งของยูเนี่ยนมอลแล้วนะคะทุกทีมแบบน้องบิ๊กก็กำลังเตรียมตัวที่จะถ่ายรูปเนาะจากคอนเซ็ปต์สา่น้อยวาเลนไทน์ ผลจะออกมาเป็นงไงก็รอชมได้นะคะสำหรับใครที่อยากได้ทิปการถ่ายรูปกับเนลลี่ก็ลองติดตามชมรายการพามาแกงอันนี้ไม่ก็บอกของเมลลี่ก็ได้นะว่าวิธีการถ่ายรูปของเมลลี่วิธีการทํางานมันออกมาเป็นยังไงนะก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะสำหรับคลิปต่างๆนะครับเดี๋ยวมาชมกันนะคะตอนนี้เราก็อยู่ที่สตูดิโอที่เป็นรังหมูนะคะ้องหมูลายซีประางหมูดน มาดูก eh? e ันว่าน <heart attack venant> ้องส้มจีนจะออกมาเป็นลูกสาวน้อยวันวาเลนไทน์หรือเปล่านะคะหรือว่าไข่ข่าวก็ดูกันเสตอนแล้วเราจะต้องเช็คแสงก่อนนะคะว่าแสงยังไงแต่ว่ารู้สึกแล้วเขาก็ตัดมาให้ขออนุญาตเอาฝากล้องออกก่อนนะคะงั้นจะถ่ายรูปไม่ได้คอนเซ็ปต์มันคือแบบเป็นสาวน้อยวาเลนไทน์ใช่ไหมก็จอมวิงวิงหน่อย ป้าลุยมันสตีดมันสตีดมากมึงวันายอะไรวันพายอะไรไปใส่ไปใส่เพกม่รู้เขาจะได้รู้ว่าวันนี้วันนี้ันน้าหมันวันวน้าหมูนนยวอนามวันเลิศมันเลิศทุกคนมันเลาววารยนา ก็โซลักษณะดของนี้มันเป็นแบบแปลสีขาวสีดําใช่ป่ะแล้วไม่มีไฟตกลงมาอย่างเงี้ยยังไงมันก็ถ่ายสวยอยู่แล้วถ้าเรายิงแฟลชนะคะแต่ว่าถ้าเราไม่ใช้แฟลชงงอันนี้จะเป็นไฟเหลืองนะคะก็จะยากขึ้นไปเรื่อเดี๋ยวเราลองวัดแสงนะต้องรีวิวต้องจีอาร์จีมพอจะตอบ วธีการตระถ่านของนี้ให้สวยนะคะห่างอะค่ะห่างวิธีค่ะปาเลนถ่ายปะฟิลเดอรคูล่านางเอกทวายไรชื่ออะไรนะเบเรล่าเบล่าเรานำาสกุลอะไรลาดี เกเค่ะห้องนี้มันเป็นห้องที่เลิศเทาะมันเป็นสีเขียวที่แบบว่าเกี่ยวแพงอ่ะเราก็มีไฟเป็นซอสไฟให้หนึ่งแล้วก็มีแบบส้ม,สมรอบๆทําให้หน้าของแดบแบบมันแบบมันแตงอาออกมานะคะเราผูถายออกมาเนี่ยสลาดเนะลร สวยเลยสวยสวยหมดเลยกว,ว,วิธีทําให้รูปสวยนะคะดีวนางแบบที่หน้าตาดีมาค่ะ <c oughs> ไม่ต้องเรียนฟิล์ม,มทำนิ่งไม่ต้องเรียน,นะคะ่ะแล้วดิวนางแบบที่ควเป็นมาด้วยใช่เ <c oughs> พราะฉะนั้นนะคะ <c oughs> เก็บกูโดนด <c oughs> องก็มาเรียนนะคะนิเทศะคะ่ะแต่ว่าไปเรียนพารแตก็ได้ขอคิวเลยค่ะ เมื่อกี้ก็เรียกว่าเป็นการถ่ายช้อนนะคะถ้าถ่ายที่เป็นแบบว่าทีจิมจะเรียกว่าถ่ายซ้อมนะคะถ่ายช้อนกับถ่ายที่ไอเลเวลมันต่างกันยังไงถ่ายช้อนปุ๊บมันก็จะได้แบบว่าความนางแบบตัวสูงอะไรเงี้ยแต่ถ้าไอเลเวลมันก็จะเป็นแบบเน้นเป็นพอร์เทสหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ค่ะถ้า Next Level Next Level ก็คือเอ5 <S mm hmm. ตอนนี้เราก็ถ่ายกันเสร็จแล้วนะคะไหนน้องน้องซ้ำจินมาในสี 4. เลยพร้อแล้ว น้องจงเจีนฝากผลงานหน่อยเร็วเก่าน้องน้องบิ๊กมานี้หล้วเขาเอาหน้ามาให้อยู่ไหนไฟใช่อยู่ไหนไฟเออและทเวิร์กและทเวิร์บรีวิวหน่อยว่าวันนี้เป็นไงบ้างได้มาถ่ายรูปถ่ายรูปได้มาเส้อผ้าพสวยรู้จักกันมาก่อนไหมสองคนนี้ ููเป็นไงบ้างน้องบีที่แบบว่าเออตอบคำถามไม่ค่อยได้ดก็เลยได้เงินน้อยสนุกดีค่ะแล้วท้าทายมีชีวิตมีอะไรอีกขอขอความจริงจริงจริงพูดจริงจริงเหมือนย้อนวันวานวันวนอยแต่ยยว่าที่ทาทายที่สุดก็ดกกคือกถอดแมสถ่ายรูปก็กล <c oughs> <c oughs> ับไปนะคะอย่าลืมสบจมูก เอพีเคหนึ่งเอพีเคอนะคะข่าวผลงานหน่อยสองคนนี้ก็ละครเรื่องหัวละครนะคะก็เรจะมีละครละครเล็กๆละคเอ็นหัวละสามารถติดตามได้ที่ไหนเป็นชมรมของของมิเทศจูลาเนี่ยนะคะตามได้ที่เฟซบุ๊กคนหัวคอนะคะแล้วก็ไอจีคนหัวคอน k o n h u a k o r n ตาลอยไปไหนแล้วงานตอนนี้ก็ไม่มีเนาะก็มีแต่งานกระพรอนนะคะก็ยังมี IG เนาะ K J O H N N Y Y ค่ะมาคืนแชรค่ะวันนี้นะคะน้องๆเขาก็จะลาไปก่อนแลนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้กดกระดิ่งค่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย 拜。